พบกันให้สลามไต่ถามทักทายผลบุญมากมายเรื่องง่ายแต่ดี อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ อัลฮัมดุลิลลาห์มาชาอัลลอฮ์นะครับนักเรียนสำหรับวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่เราจะได้มาเรียนออนไลน์กันนะครับก็ได้เจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับวันพุธนี้อัลฮัมดุลิลลาห์ ขอบคุณอัลลอฮ์ที่ให้พวกเราได้อ่านกุรอานกันแต่เช้าเลยนะครับบางคนเพิ่งตื่นด้วยเนาะ บางคนก็ตื่นมาละหมาดซุโบฮ์มาชาอัลลอฮ์เก่งมากเลยสำหรับคนที่ตื่นมาละหมาดซุโบฮ์นะครับ อ่ะนักเรียนเดี๋ยววันนี้นะครับบทเรียนของเราจะเป็นอย่างไรนะครับงั้นก่อนที่เราจะเริ่มเรียนกันเรามาขอดุอาพร้อมกันนะครับ โอเคอ่ะยกมือขึ้นสวยๆ ร็อบบีซิดานีอิลมาวะรซุกนีฟะฮ์มาร็อบบีซิดานีอิลมาวะรซุกนีฟะฮ์มาโอ้พระผู้อภิบาลของฉันโปรดเพิ่มพูนความรู้และประทานความเข้าใจ ให้แก่ฉันด้วยเถิดอัลลอฮุมมะ ลาซะฮละอิลลามาญะอัลตะฮูซะฮลาโอ้อัลลอฮ์พระองค์เท่านั้นทรงทำสิ่งยากให้เป็นสิ่งง่าย ครับผมเดี๋ยวสำหรับวันนี้บทเรียนของเราจะเป็นอะไรก็ไปติดตามกันได้เลยนะครับ สำหรับชั้นอนุบาลหนึ่งนะครับเราก็ยังอยู่ในซูเราะห์อัลฟาติฮะห์ ซึ่งเมื่อครั้งที่แล้วนะครับคุณครูก็ได้เพิ่มไปหนึ่งอายะก็คือในอายะที่สองนะครับของซูเราะห์อัลฟาติฮะห์เราก็ได้อ่านกันหลายรอบอยู่นะครับอินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวเราจะมาอ่านกันให้คล่องอีกนะครับในอายะที่สองแล้วก็ทวนอายะที่หนึ่งนะครับแต่ก่อนที่จะเริ่มกันนะครับเดี๋ยวคุณครูจะอ่านทั้งซูเราะห์เลยนะครับให้นักเรียนได้ฝึกทักษะการฟังนะครับทั้งซูเราะห์เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวฟังคุณครูนะครับ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم มาลิกิยามิดดีน إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين นะครับนี่ก็คือทั้งซูเราะห์ของซูเราะห์อัลฟาติฮะห์นะครับอ่ะเดี๋ยวมาทบทวนกันนิดนึงนะครับรอบแรกเดี๋ยวนักเรียนอ่านตามคุณครูนะครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมเอาใหม่นะครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอ่าเก่งมากครับทวนความหมายด้วยนะครับด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาต่อสรรพสิ่งทั้งมวลในโลกนี้ทรงปราณีเฉพาะผู้ศรัทธาในโลกอาคิเราะห์อ่านะครับอ่ะเรามาดูอายะที่สองกันใหม่นะครับเดี๋ยวอ่านตามคุณครูนะครับอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนอ่าครั้งแรกนี้คุณครูแบ่งวรรคสั้นที่สุดเลยนะครับขออีกรอบหนึ่งนะครับอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนอ่านะครับอ่าเดี๋ยวรอบต่อไปแบ่งวรรคให้ยาวขึ้นอีกนิดนึงนะครับอัลฮัมดุลิลลาฮิ ร็อบบิลอาลามีน อ่าเหลือสองวรรคแล้วนะครับ อัลฮัมดุลิลลาฮิ ร็อบบิลอาลามีน นะครับอ่ะอีกทีนึงนะครับอัลฮัมดุลิลลาฮิ ร็อบบิลอาลามีน นะครับอ่ะเดี๋ยวรอบต่อไปเดี๋ยวคุณครูจะลองรวมทั้งหมดเลยนะครับดูซิว่าจะมีนักเรียนคนไหนอ่านได้บ้างอ่านได้บ้างนะครับ พร้อมนะครับ อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน โอ้มาชาอัลลอฮ์อุ้ย มีคนอ่านได้ไหมเนี่ย นะครับงั้นเอาใหม่ดีกว่า อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน มาชาอัลลอฮ์นะครับหลายคนอ่านได้เลยอ่านดังกว่าคุณครูอีก นะครับโอ้มาชาอัลลอฮ์นะครับอ่ะเดี๋ยวเอาใหม่นะครับทั้งสุดทั้ง อายะนะครับ อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน อ่านะครับอีกรอบหนึ่ง อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน อ่านะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูความหมายกันครับวันนี้ อ่ามาแล้วนะครับนี่คือความหมายของซูเราะห์อัลฟาติฮะห์นะครับ อ่าเดี๋ยวมาอ่าน ตามคุณครูนะครับ เดี๋ยวเราจะอ่านซูเราะห์ก่อนแล้วก็ความหมายนะครับ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาต่อสรรพสิ่งทั้งมวลในโลกนี้ทรงปราณีเฉพาะผู้ศรัทธาในโลกอาคิเราะห์ นี่คืออายะที่หนึ่งนะครับอ่ะมาดูอายะที่สอง อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน การสรรเสริญทั้งหลาย ทั้งหลายเป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮ์ เป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮ์ ผู้เป็นพระเจ้า แห่งสากลโลก แห่งสากลโลก อ่ามาชาอัลลอฮ์นะครับอ่าลองใหม่นะครับ การสรรเสริญทั้งหลาย เป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮ์ ผู้เป็นพระเจ้า แห่งสากลโลก อ่านะครับเดี๋ยวเอาความเอาสุเราะห์แล้วก็ความหมายคู่กันไปเลยนะครับ อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน การสรรเสริญทั้งหลาย เป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮ์ ผู้เป็นพระเจ้า แห่งสากลโลก อ่าดีมากครับ ทั้ง อายะที่หนึ่งและอายะที่สองนะครับเราก็จะอ่านสลับซูเราะห์ อายะและก็ความหมายไปนะครับใน ในแต่ละอายะของซูเราะห์นะครับ อ่าเอาใหม่ขออีกรอบนึงครับ อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน การสรรเสริญทั้งหลาย เป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮ์ ผู้เป็นพระเจ้า แห่งสากลโลก อ่าอัลฮัมดุลิลละห์นะครับนี่ก็คือในอายะที่สองของซูเราะห์อัลฟาติฮะห์นะครับอ่าเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวเราไปดูอักษรภาษาอาหรับกันเลยนะครับ อ่ะนะครับเราก็ยังอยู่ในอักษรตัวบาล่างหนึ่งจุดนะครับบาล่างหนึ่งจุดเมื่อวานนะครับเราก็ได้รู้จักกับเขาไปแล้วนะครับว่าเขาชื่อบาล่างหนึ่งจุดนะครับอ่ะทีนี้วันนี้เดี๋ยวมาอธิบายคำศัพท์นิดนึงนะครับแล้ว ดูข้อสังเกตนะครับสำหรับตัวบานะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยมาฝึกเขียน ครั้งหน้านะครับวันนี้เดี๋ยวขอดู ความหมายนิดหนึ่งนะครับอ่าอันนี้คือตัวบานะครับบาล่างหนึ่งจุด อ่าว่าตามครูใหม่นะครับบาล่างหนึ่งจุด บาล่างหนึ่งจุด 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 เก่งมากครับอ่าความหมายก็คือ บิสมิลลาห์ บาบิสมิลลาห์ บา บิสมิลลาห์ นะครับแปลว่าด้วยพระนามของอัลลอฮ์ นะครับเมื่อวานที่คุณครูแปลให้ฟังที่อ่าพี่โพนี่มากับเราด้วยโอ้โหวันนี้ไม่มาไม่รู้หนีไปไหนไปแอบเที่ยวที่ไหนก็ไม่รู้นะครับอ่าโอเคไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยววันนี้นักเรียนมาอ่านกับคุณครูนะครับบาล่างหนึ่งจุด บาล่างหนึ่งจุด บาบิสมิลลาห์ บาบิสมิลลาห์ อ่าครับผมอ่ะเดี๋ยวมา ทวนเพื่อนเก่ากันหน่อยเดี๋ยวจะลืม อ่าขอเราอยู่ด้วยอ่า อาลิฟมาแล้วนะครับอ่ะมาทวนใหม่นะครับอาลิฟไม่มีจุด อาลิฟอัลลอฮ์ โอเคครับบาล่างหนึ่งจุด บาบิสมิลลาห์ อ่านะครับอาลิฟอย่าลืมนะครับอาลิฟแล้วก็ต่อไปเป็นตัวบาล่างหนึ่งจุดนะครับอ่าทีนี้นักเรียนมาดูนะครับเมื่อครั้งที่แล้วคุณครูลองถามไม่รู้ว่านักเรียน นึกออกไหมว่าบิสมิลลาห์เนี่ยนะครับเราไว้อ่านตอนไหนบ้างนะครับนักเรียนดูจากรูปนะครับพี่จ๋าเนี่ยเขานั่งทำอะไรอยู่ครับ อ่านละหมาดถูกต้องครับก่อนที่เราจะอ่านละหมาดเนี่ยนะครับเราก็จะต้องกล่าวบิสมิลลาห์ นะครับ กล่าวบิสมิลเนียตอ่านละหมาดแล้วก็บิสมิลลาห์นะครับแล้วก็เริ่มอ่านละหมาดนะครับล้างมือขวาพร้อมมือซ้ายนี่สามครั้งใช่ไหมครับอ่ากล่าวบิสมิลลาห์แล้วก็ ก่อนที่จะ ทำสิ่งหนึ่งสิ่งใด นะครับ มีซุนนะห์ของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้เรากล่าวคำว่าบิสมิลลาห์ นะครับให้เรากล่าวว่าบิสมิลลาห์เมื่อเราจะเริ่มทำงานอะไรนะครับก็มีซุนนะห์ให้กล่าวบิสมิลลาห์ ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นสิ่งที่ดีนะครับเราเริ่มด้วยกับการกล่าวบิสมิลลาห์แม้กระทั่งก่อนที่เราจะพูด นะครับเราก็ต้องกล่าวบิสมิลลาห์สมมุติว่าก่อนที่ครูจะพูดเนี่ยนะครับก่อนที่ครูจะอัดวิดีโอก่อนที่ครูจะทำอะไรที่เป็นสิ่งที่ดีๆเนี่ย คุณครูก็จะกล่าวบิสมิลลาห์ นะครับบิสมิลลาห์นะครับอ่าเดี๋ยวคุณครูจะยกตัวอย่างให้นิดนึงนะครับว่ากล่าวบิสมิลลาห์เนี่ย มีอะไรบ้างเดี๋ยวลองดูนะ อ่านักเรียนครับนี่ตอนนี้คุณครูเนี่ยรู้สึกร้อนมากเลย โอ้โหอากาศมันร้อนมากเลยคุณครูก็อยากจะเปิดพัดลม อ่าอยากจะเปิดพัดลมเพื่อให้ลมเขาเข้ามาในบ้านคุณครูจะได้เย็นสบายเลยนะครับอ่ะคุณครูก็นี่ ด้านหลังคุณครูก็มีประตูด้วยนะครับอ่ามีประตูคุณครูก็จะต้องอะไรครับ กล่าวอะไรก่อน คุณครูจะเปิดประตูนะคุณครูก็ต้องกล่าว บิสมิลลาห์อ่าดูนะครับ บิสมิลลาห์ อ่า เห็นไหมครับเห็นไหมอุ้ยยังมีอีกบานหนึ่งบิสมิลลาห์ อ่าโอ้โหเปิดประตูอัลฮัมดุลิลละห์ลมเข้าเลยนะครับอ่าก่อนที่เราจะเปิดประตูคุณครูก็บิสมิลลาห์นะครับปิดประตูก็เหมือนกันอ่าคุณครูสมมติคุณครูปิดมุ้งลวดตะกี้เป็นประตูกระจกอันนี้เป็นมุ้งลวดนะคุณครูจะปิดยุงจะได้ไม่เข้านะแต่ลมเข้าบิสมิลลาห์ อ่า ทำละนะครับส่วนนักเรียนเนี่ย อ่า จะทำอะไร แล้วก็กล่าวบิสมิลลาห์บ้างนะ เดี๋ยวให้นักเรียนนะครับอ่าอัดคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับสมมุติว่านักเรียนจะทำอะไรอืมอะไรดีเนาะทำอะไรก็ได้ที่อาจจะไม่ต้องเปิดประตูหรืออาบน้ำละหมาดแบบคุณครูนะเราคิดเราคิดดูว่าก่อนที่จะทำอะไรบ้างเราต้องบิสมิลลาห์แล้วก็ถ่ายรูปมาสมมุติว่านักเรียนจะ บิสมิลลาห์ อืมบิสมิลลาห์ อ่านะครับกล่าวบิสมิลลาห์ก่อนแล้วก็ทำสิ่งนั้นส่งเป็นคลิปสั้นๆมาให้ครูดูนะครับอ่าเราจะได้ส่งเสริมกันนะครับให้กล่าวบิสมิลลาห์เยอะๆก่อนที่จะทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดนะครับโอเคเก่งมากเลยคุณครูรอดูนะครับ อัลฮัมดุลิลละห์ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับชั้นอนุบาลหนึ่งในวันนี้นะครับ เราก็ได้ทบทวนอายะที่หนึ่งของซูเราะห์อัลฟาติฮะห์แล้วก็อายะที่สองของซูเราะห์อัลฟาติฮะห์พร้อมความหมายนะครับ อ่าแล้วก็เราก็ได้ ดูอักษรอลิฟไม่มีจุดกับบาล่างหนึ่งจุดนะครับ แล้วก็ได้ ความหมาย ของคำศัพท์ ของคำว่าตัวบะนะครับของอักษรบะที่มีคำว่าบิสมิลลาห์นะครับ ซึ่งเราก็ ต้องเริ่มสิ่งหนึ่งสิ่งใดการงานใดเนี่ยนะครับด้วยกับบิสมิลลาห์ก็จะได้ผลบุญด้วยนะครับ เป็นการปฏิบัติตามสุนนะของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วก็นักเรียนอย่าลืมส่งคลิปสั้นๆนะครับ ให้นักเรียนกล่าวบิสมิลลาห์แล้วก็เริ่มทำอะไรก็ได้นะครับ จะ คุณครูทำอะไรให้ดูนะ เปิดประตูใช่ไหมแล้วพี่เขาอาบน้ำละหมาดใช่ไหมนักเรียนอาจจะกินข้าวอาจจะกินน้ำอาจจะเปิดหน้าต่างอาจจะ เริ่มเขียนเริ่มพูดอะไรแล้วแต่นักเรียนเลยนะครับให้กล่าวบิสมิลลาห์แล้วก็ทำสิ่งนั้นสั้นๆ สองสามนาที ประมาณสิบวินะครับอินชาอัลลอฮ์นะครับก็สำหรับวันนี้ก็แค่นี้นะครับยกมือขึ้นอ่านดูอากันอัลลอฮุมัรฮัมนีบินกุรอานวะญะอัลฮุลีอิมามะวะนูรอวะฮุดาวะเราะห์มะอัลลอฮุมมะซักกิรนีมินฮุมานะซีตุวะอัลลิมนีมินฮุมาญะฮิลตุวะรซุกนีติลาวะตะฮูอานาอัลไลลีวะอัตรอฟันนะฮาร์วะญะอัลฮุลีฮุจญะตันยาร็อบบะลอาลามีน ยะซากัลลอฮุคอยรอนขออัลลอฮ์ตอบแทนความดีให้กับนักเรียนทุกคนนะครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์บ๊ายบายครับ